เนื่องด้วยปีใหม่นะคะ เราก็ได้มีการไปเติมหน้ามานิดหน่อยนิด เห็นเห็นเหมือนตกใจ ติดศัลยกรรม ชอบปากมาก Hi กลับมาแล้วนะคะกับช่อง meenamalist ก็ก่อนอื่นก็ขอHappy New Year หรือสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ปีนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ เนื่องด้วยปีใหม่นะคะ เราก็ได้มีการไปเติมหน้ามานิดหน่อย นิดๆหน่อยๆเนอะเพราะว่ากลับไทยทางทีอะคือราคาในการทำหน้านู่นนี่นั่นน่ะ ก็ค่อนข้างจะถูก ก็วันนี้ก็คือจะมารีวิวการฉีด filler นะคะของเรา ซึ่งเราอะฉีดทั้งหมดประมาณ4 ซีซี ฉีดใต้ตา 2 ฉีดปาก 2 นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าก็อัดคลิปมาไปดูเลยจ้า
เติมปากเติมตา แล้วก็ฉีดผิว
เดิมนะคะ เอายาไทยได้ไทยนะคะ
หน้าตาไม่เจ็บหรอ เห็นเห็นเหมือนตกใจ
หลับตาก็ได้ค่ะหลับตา
เจ็บไหมมันตึงๆอ่ะมันไม่
มันตึงอ่ะมันไม่เจ็บ
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยคือเป็นการฉีด filler ครั้งแรกของเราในชีวิต ไม่ได้ฉีดเลย ตอนฉีดอะก็คือรู้สึกเจ็บนะ แต่แบบไม่ได้เจ็บมากมันตึงมากกว่ามันแต่คือเป็นคนกลัวเข็มไง เดี๋ยวจะให้ดูรูป before and after นะคะ ก่อนฉีดกับหลังฉีดทันทีก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เนี่ยก็คือดูใต้ตานะ คือแบบใต้ตามันนูนขึ้นมาจริงๆเว้ย แต่แบบการที่จะทำให้ filler ฟูอะฟูขึ้นแบบฟูขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะต้องกินน้ำเปล่าเยอะมาก เพราะเขาบอกยิ่งกินน้ำ filler ยิ่งฟู ส่วนปากอะก็เห็นได้ชัดเลยว่าแบบ เป็นแบบบวมขึ้น มีความเป็นกระจงกระจับ เพราะเราก็ได้บอกหมอเลยนะว่าหมอหนูไม่เอาแบบ ปากใหญ่แบบสายฝอนะคะ หนูขอแบบเป็นเกาหลีมีกระจงกระจับ แล้วก็มีตุดเด็กอะไรอย่างเงี้ยสองก้อนข้างล่าง แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ การฉีด filler ปากเนี่ยคือตอนแรกอ่ะมันจะบวมมาก แต่ตอนหลังอ่ะมันก็จะค่อยๆยุบลง นี่ก็คือ result นี่คือผ่านมาแล้ว2 อาทิตย์ ก็คือแบบได้นะ ชอบอะ ก็คือตอนเนี้ยทรงกำลังแบบดีมีความยิ้มมุมปาก อะไรอย่างนี้มีความน้องติ่งตรงเนี้ยแต่ติ่งตรงเนี้ย รักษายากมากทุกคนเพราะแบบคือถ้าเกิดจะรักษาน้องติ่งตรงเนี้ยคือเขาคือห้ามใช้หลอดเลยอะประมาณแบบเราไม่ใช้เกือบ2 อาทิตย์อะ แบบไม่ใช้เลยเพราะว่ากลัวน้องติ่งหายแต่นี่ก็หายไปเยอะนะจากวันแรกแต่ว่าก็ถือว่าแบบรวมๆถือว่าชอบแล้วโอเคแล้วการดูแลรักษา filler เนี่ยก็จะมาบอกเลยว่า ห้ามกินอาหารรสจัดหรือห้ามกินของร้อนเนี่ยประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์แต่เรานี่คือของร้อนอะยังได้อยู่แต่อาหารรสจัดนี่คืออาทิตย์แรกก็คือหลุดแล้วแต่ว่าก็คือพยายามแบบอ้าปากกว้างแทนอะไรอย่างเงี้ยนอกจากเนี้ยก็คือห้ามโดนความร้อนห้ามแบบเข้าโยคะร้อนห้ามอบซาวน่าพยายามอยากให้แบบเหงื่อมันออกอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้น filler มันอาจจะสลายได้ที่เขาบอกกันนะประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็ห้ามนวดหน้าเพราะว่ากลัวว่าแบบรูปทรง filler อ่ะมันจะเปลี่ยนไป นะคะ ก็ดูแลไม่ยากส่วน filler ตัวเนี้ยที่เราใช้อ่ะก็คือเป็นของอเมริกาเนอะก็คือมันจะอยู่ได้นานกว่าของแบบพวกเกาหลีแบบอาจจะอยู่ได้เกือบปีถ้าเราดูแลตัวเองดีอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะดูแลตัวเองดีขนาดไหน แต่ถามว่ารวมๆตอนเนี้ยก็คือชอบแล้วแต่ที่จริงอะไม่ได้ฉีดแค่ filler นะกลับไทยรอบนี้ไปทำ Ulthera มาด้วยทุกคนคือ Ulthera คือดีมากเดี๋ยวจะให้ดูแบบ คือมัน lifting แบบ หน้าทั้งหมดอะกรอบหน้าแล้วก็ยกมุมตามุมคิ้วมุมปาก นะแต่แบบราคาอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่าลานานกับทีอะก็คือคุ้มเดี๋ยวจะให้ดูรูปก่อนแบบเนี้ยนี่คือรูปหน้าก่อนที่จะแบบ Ulthera คือหน้าแบบเหมือนมันไม่ได้หน้าใหญ่แต่หน้ามันไม่ได้ตึง lifting แบบตอนนี้คือตอนนี้คือ ได้มากเรียวมากแต่เขาบอกว่าถ้าประมาณเกิน1 เดือนอะมันจะยิ่งเรียวกว่านี้อันนี้คือเพิ่งครบ1 เดือนนะสำหรับการเอาทำ Ulthera มันจะเล็กอีกมันจะกระชับอีกทุกคน อ่ะ ก็ทำฉีดนู่นฉีดนี่ทำหน้ามาประมาณนี้จากการกลับไทยนะก็ชอบนานๆทำทีโอเคไม่ติดศัลยกรรม แต่ก็ทำบ้างเป็นผู้หญิงก็ต้องรักสวยรักงามเนอะถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำ filler ทำที่ไหนหรือว่าทำ Ulthera ที่ไหนอะสามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะหรือว่าถ้าใครมีคำถามว่าทำแล้วมันเจ็บไหมหรือว่ามีความกังวลอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะคะเราสามารถตอบได้เพราะว่าช่วงนั้นอะช่วงที่เราทำเราก็คือกังวลมากเลยว่าแบบมันจะออกมาดีไหมแล้วฉันต้องรักษายังไงฉันกลัวหน้าเบี้ยวคือ research ทุกอย่างว่าอะไรห้ามทำอะไรทำได้คือกลัวมาก แต่ก็ถือว่าเลิศนะคะก็สวัสดีปีใหม่กันอีกรอบนึงนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่ปีนี้แล้วก็รักษาตัวด้วยเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันก็รุนแรงอะเนาะนี่ขนาดเราอยู่อเมริกาเรายังไม่กล้าออกจากบ้านเลยเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันอย่าลืม subscribe meenamalist Channel นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะมีอะไรดีๆมาฝากทุกคนเรื่อยๆ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ฉันว่าดี หน้าตึง ชอบปากมาก